ZTV.
ถึงแล้วฮะคุณผู้ชมครับที่นี่แหละครับ วัดคลองขวางนะครับกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu บอกเลยว่ามีไฮไลท์แน่นอนครับมาดูกัน เนี่ยโบสถ์ของวัดคลองขวางนะครับใหญ่โตมากแล้วก็สวยด้วยนะครับมองใกล้ๆเนี่ยเห็นรายละเอียดแบบเยอะมากๆนะฮะ โบสถ์ใหญ่มากๆแล้วก็สูงมากด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดจิตรกรรมฝาผนังภาพเขียนเนี่ยให้เห็นทุกจุดเลยอลังการมากนะครับ รายละเอียดดีเทลต่างๆเขาแบบว่าทำได้สวยมากนะครับ โอ้นี่เป็นงานปูนปั้นทั้งหมดเลยนะฮะสวยมากๆฮะทำตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยยาวไปจดด้านบนเลยสูงหลายเมตรมากๆนะครับตลอดทั้งแนวเลยครับ นอกจากความสวยงามของโบสถ์แห่งนี้แล้วนะฮะเวลาที่เราเดินชมไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงน้ำเหมือนน้ำตกอยู่ตลอดเวลารู้สึกผ่อนคลายมากนะครับเสียงนี้มาจากที่ไหนตรงไหนของวัดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่แหละฮะที่มาของเสียงน้ำตกที่ได้ยินนะครับแล้วก็ไม่ใช่น้ำตกแบบเล็กๆธรรมดานะใหญ่มากๆด้วยที่อุทยานสวนน้ำตกป่าหิมพานต์ครับ ร่มรื่นมากนะครับแล้วก็น้ำตกนี่ขนาดใหญ่ไม่ได้มีแค่น้ำตกเดียวนะครับแต่ว่าตลอดทั้งแนวเลยเรียกว่าเป็นสวนที่แบบเอามานั่งพักผ่อนนะครับเวลาที่มาที่วัดมานั่งตรงนี้นี่ผ่อนคลายสุดๆครับ ก็เป็นการเที่ยววัดอีกแบบหนึ่งที่แปลกใหม่นะครับเพราะว่าวัดอื่นเนี่ยไม่ค่อยเห็นสวนใหญ่ขนาดนี้แต่เนี่ยเป็นสวนจัดสวนทำน้ำตกได้ใหญ่มากๆก็สามารถที่จะซื้อกาแฟของที่วัดเองแล้วก็เข้ามาพักผ่อนบริเวณตรงนี้ได้อยู่กันได้ทั้งวันเลยครับเพราะว่าพอได้ยินเสียงน้ำตกอ่ะมันก็รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายครับ มาที่วัดบางขวางนะครับได้บุญได้ความสบายใจกลับบ้านแถมยังได้มาเที่ยวน้ำตกใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้ด้วยเช็คอินถ่ายรูปโอ้โหสวยเลยครับ ร่มรื่นสวยงามครับ ก็ลองแวะมาดูกันนะครับผมที่วัดคลองขวางครับ วันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับ